สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องรอชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแจชมภูบุตรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่10มิถุนายน2566พี่น้อง มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าพี่น้องบรรยากาศนะครับผมอยู่ในช่วงที่ฝนกำลังตกชุกแล้วพี่น้องอีสานเฮาเนาะ กรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นก็ประกาศบอกว่าช่วงนี้ฝนตกชุกพี่น้องก็ชาวไร่ชาวนาเฮาก็ฟังไว้เนาะพี่น้องเนาะ วานข้าววานน้ำผู้ใดวางแผนไว้ก็ฟังข่าวเอาพี่น้องฝ่าฝนเนาะมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องรอชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองแจชมภูบุตรคือเก่าพี่น้องก็ฝากก่อนอื่นก็ฝากอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับผมพอดีสิมีกำลังใจนะครับผมออกพาพี่พาน้องรอชมควายงามที่ตลาดนัดต่างๆเนาะพี่น้องเนาะเช้ามื้อนี้คึกคักที่ตลาดนัดชมภูบุตรพี่น้องถือว่าเป็นตลาดแตกอีกมื้อหนึงพี่น้องคึกคักอีหลีนะครับผมเบิ่งบรรยากาศที่พี่น้องนะครับผมหนาแน่นคนหลายคนมาซื้อก็หลายคนมาขายก็เยอะพี่น้องเบิ่ง สุดยอดเลยนะครับผมบรรยากาศนะครับผม มันบรรยากาศคึกคัก มีทุกสายพี่น้องตลาดนัดชมภูบุตรมีทุกสาย สายเหนือสายขุนสายควายเลี้ยงควายงามมีเบิดทุกสายพี่น้อง สิพาพี่พาน้องออกเปิดคลิปงามๆครับแม่สาวหน่อยสองสายเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตครับผมกำลังเฮ็ดเข้ามันบ่ สาวหน่อยเนาะ แม่สาวหน่อยสองตัวบ่ โอ้สองตัวนั่นตัวหนึ่งสาวหน่อยสองตัวสองสาวพี่น้องงามๆต้นตัวเพิ่นสูง120นิดๆนี่แหละเนาะทั้งสองตัวสูง140เปิดไล่เราจังได26อ๋อไล่ละ26ต้นโตดีหน้าตาดีพี่นาหมอท้องชัดเจนพี่น้องกองข้อชัดเจนเลยงาม ทั้งสองแม่พี่น้องเต็มดีสีสันดีลูกมีเรามีก่อแน่นอนพี่น้องงามนะครับผมนี่26เพิ่นเปิดไว้แม่ละเนี่ยเด้อพี่น้องนี่สีดีงามดีต้นโตดีนี่แม่หนึ่งพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดเข้ากันอยู่ รายละ26เพิ่นว่า26,000งามของเพิ่นพี่น้อง สองแม่สาวน้อยครับผม ฝากเบอร์โทรบัตรครับ
096
096
828
828
1730
1730ห้อย
แม่เจนค่ะ
ฮะ
แม่เจนค่ะ
อ๋อแม่เจนจากไส
จากโพนทองค่ะ
โอ้โพนทองร้อยเอ็ดพี่น้องแม่เจนโพนทองร้อยเอ็ด262แม่สาวหน่อยคนละตัวละนี่พี่น้องงามๆทั้งสองตัวเลยผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เนาะเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม งามของเพิ่นอีหลีพี่น้องงาม สวัสดีครับขออนุญาต สาย แม่สาวหน่อยคือกันพี่น้อง หน้าตางามเนาะหน้าหมอท้องชัดเจนวงเขาพี่น้องเบิ่งเอาอุ้ยต้นโตตันจือลือพี่น้องเปิดเท่าใดไร่นี่
เปิดบ่ได้เปิดแพงครับเปิด26ครับ
26อ๋อ26พี่น้อง 26,000พี่น้องต่อรองได้อีกอยู่เนาะ
ครับผมต่อรอง
โอเคเลยเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องงามๆอ่ะ26ได้พี่น้องไล่ละ26เอาฝากเบอร์โทรหนะครับบัด
064ครับ
064
1100
1100
347ครับผม
347เพิ่นมาจาก
บัวขาวครับผมห้อยกล้วยครับ
บัวขาวกาฬสินธุ์เนาะ
ครับ
โอ้ห้อย
ห้อยกล้วยครับผม
กล้วยกาฬสินธุ์พี่น้องโอ้ยงาม26เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองได้เอาขอบคุณหลายๆมันฝากบ้านสมหวังชาแนลนำเด้ออ่ะมาเบิ่งบ้านเพิ่นอีกเอ้าพ่อเล็กสักครู่เด้อ ตัวนี้หน้าหมอท้องชัดเจนกล่องข้อชัดเจนพี่น้องงามต้นโตดี อุ้ย ท้องบ่
สมได้2 เดือน
โอ้ผสมได้2 เดือนกว่าแล้วพี่น้องงามสูง130เท่าไหร่หึ
30 บวก
30บวกพี่น้อง130บวกต้นโตหน้าตางามดีถ่ายเพิ่นงามพี่น้อง อุ้ยเปิดไว้เท่าใดบ้านี่37เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง37อุ้ยเบิ่งพี่น้องอ่ะ เอาฝากเบอร์โทรได้บ่นี่
93
093
925
925
1736
1736มาจาก
มาจากยโสค่ะ
บ้าน
อยู่ไซมู
โอ้ไส้มุ่นยโสโอ้จำเพิ่นได้แล้วมาจากบ้าน
บ้านเฮ็ดบ้านเฮ็ดทำเฮ็ดสอบ
คำแขนศอกบ้านคำแขนศอกทรายมูลยโสธร37เพิ่นเปิดไว้งามงามทองแล้วเด้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมัน อันฝากบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อ
ค่ะเบิ่งประจำเลยค่ะ
อ่ะ โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับพ่อเล็กโพ้นทองได้มาสองแม่สาวหน่อย แม่สาวงามงามในของเพิ่นบาทนี่ราคานี่บ่ต้องห่วงพ่อเล็กได้มาแต่ละตัวเกษตรกร ว่างใจได้ราคาถูกๆโอ้ยเบิ่งกล่องข้อชัดเจนเลยพี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนงามต้นโตดีดีเนาะต้นโตดีดีอ้าวให้รถเพิ่นไปก่อนจังสิไปเบิ่งถ่ายน้ำเพิ่น รถไปแล้วเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องสูงเท่าไหร่พ่อเล็ก เกือบ130เนาะ120ไป 127 128ได้เบิ่งถ่ายเพิ่นงามอีหลีพี่น้องถ่ายเพิ่นงามต้นโตดีแม่นี่งาม นะครับโตเต็มแม่นั่นเต็มแม่นั่นเปิดเท่าไหร่28 28,000นั่นว่าแล้วของหอยเล็กพี่น้องของพ่อเล็กราคานี่สุดยอด มันละจะบ่มันละบ่
หมดแล้วเหรอคะ
เบิดแล้วโอ้ตัวนี้เท่าไหร่นี่ อ้าว26อุ้ยห้อยก้อยสิมาเอาได้บาทมันถึก <laughs> งามต้นโตดีพี่น้อง27ผู้ใดซื้อไปต่อได้เลยเนาะพ่อเล็กเนาะไปต่อได้บ่ต้องห่วง26 27ต่อรองได้อีกเพิ่นว่าพ่อเล็กส่งต่ออีกเนาะ ส่งได้อีกอู้สองแม่สาวหน่อยของเพิ่นเมื่องามมื้อนี้ของพ่อเล็กโพนทองพี่น้องงามสองแม่สาวหน่อยเบิ่งท้ายอุ้ยมีแต่ถ่ายงามพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอด อ้าวฝากเบอร์โทรพ่อเล็ก
083
083
805
805
6256
6256พ่อเล็กโพนทองได้มาราคามีแต่สุดยอดเลยพี่น้องราคาเกษตรกรของเพิ่นอีหลี ผู้ใดซื้อก็ไปต่อได้สบายเลยเพิ่นว่า อ่ะงามๆทั้งสองตัวพี่น้อง อุ้ยสุดยอดสุดยอดอ้าวขอบคุณหลายๆครับผมมันๆครับผม ยางต่อพี่น้องเผือกผู้ใดเฮือนี่พ่อเล็ก เพิ่นผูกไว้ <laughs> เพิ่นผูกไว้ อ่ะเบิ่งพี่น้อง งามงามเบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายควาย นะครับผมตัวนี้ก็งามพี่น้องตัวนี้ก็งาม แม่สาวบ่นี่ แม่สาว หน้าหมอท้องชัดเจนสายบ้านๆเนาะ ต้นโตดีดีท้องอ่างลางอยู่พี่น้องเปิดไว้เท่าใดซ้ำนี่ โอ้มันเอาแล้ว เท่าใด ว้ายราคาควายพี่น้อง 17,000 เพิ่นขายไปแล้ว อุ้ยราคาพี่น้อง พอซื้อของเพิ่น 17,000 ว่าสั่นควายตัวนี้พี่น้องโอ้สายบ้านๆเฮางามดี อ่ะ
ตัดได้ตัดบ่ให้มันแหลมอ่ะ
ขออนุญาตครับเพิ่นกำลังต่อรองบ่ เพิ่นกำลังสนใจ เพิ่นกำลังสนใจท้องบ่ฮึ ท้องแล้วเพิ่นว่าต้นตัว
หาเดือน
โอ้จะเข้า5 เดือนแล้วพี่น้อง
ของสร้างอุดร
ใส่กับสร้างอุดรป้าโทษพี่น้องพอบักใหญ่สร้างอุดร178พุ่นเด้พออุดรสร้างอุดรต้นโตเพิ่นสูงเท่าใดโตเพิ่นนี่
136
136บวกเนาะวงเขาหน้าตาหน้าหมอท้องชัดเจนอยู่เด้พี่น้องงามดีหางเพิ่นดี ห้อยกำลังตอมเพิ่นกำลังมักอยู่เปิดไว้เท่าใดบัดราคา
59ครับ
อ้าว59พี่น้องท้องเด้พี่น้องต่อรองได้อีก โอ้ยเบิ่งพี่น้อง โอ้ยเพิ่นขึ้นมาเบิ่งคัก <laughs> 59หน้าหมอท้องตาแต้มแจ่มแจ่มชัดเจนอยู่59เพิ่นเปิดไว้เอ้าฝากเบอร์โทรหน่อยลูก
092
092
908
908
1698
1698พี่น้องห้อย เบลโอ้นี่อีกคู่นึงอ้าว อันเอาไหมล่ะเพิ่นเปิด59ให้เพิ่นโหลด <laughs> มันถือ <laughs> อ้าวมาอีกมาน้ำกัน แม่ลูก แม่ลูกลูกแม่ แม่ลูกแม่นี่พี่น้องนี่หน้าตาเพิ่นหน้าหมอท้องชัดเจนตนโตดีดี นั่นแม่เพิ่นพี่น้องโคมนี่เปิดเท่าไหร่ ว้าย2ตัว52แม่มันท้องอยู่บ่ โอ้เพิ่งผสมไปแน่เพิ่งผ่านรอบพี่น้อง เอาไปรุ่นเอาซื้อ2ได้3แต่ว่าลูกงามแหละพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่น52นี่พี่น้อง อุ้ย2ตัว3ในท้องอีก52เป็นตาสื่อนะครับผมเป็นตาต่อรอง เอาไม่อยู่บ่เบอร์โทรหรือเอาของห้อยเบล เอาพ่อเบลเนี่ยแล้วเนาะเอาห้อยเบล เอาของพี่เบลเพิ่นว่าเอาเบอร์โทรเดียวกันเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจ2ตัวตัวนั้น59ท้องแล้ว หลายเดือนแล้ว7 เดือนแล้วแต่ว่าตัวนี้แม่ลูกแม่พึ่งผสม52เพิ่นเปิดไว้เอาห้อยเบลผู้ใดสนใจก็โทรมาเพิ่นได้ต่อรองได้อีกเอาขอบคุณหลายๆลูกมันเบิ่งบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อขอฝากไว้ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายเพิ่นผูกไว้ แม่ใส่ก่อท้องบ่ ป้าท้อง7 เดือน18 เดือนแล้วพี่น้องอ่างลางเลยเบิ่งท้องเพิ่นพี่น้อง อุ้ยต้นโตวงเขา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทั้งหน้าเพิ่นแต่ว่าเบิ่งถ่ายเพิ่นก่อนพี่น้องงามสูงเท่าใดคะลูก 131โอ้ยถ่ายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาพี่น้องงามต้นโตดีดีสูง131แต่ว่าท้องเด้พี่น้อง
ท้อง7 เดือน18 เดือน
ท้อง 7 เดือน18 เดือนแล้วนะครับผมโอ้ยเปิดเท่าไหร่บาทนี่
เปิดไป40,000ครับ
40,000พี่น้อง40,000เพิ่นเปิดไว้งามควายตัวนี้พี่น้อง พอต่อรอง41,000เพิ่นเปิดไว้โอเคเลยเอาฝากเบอร์โทรในลูก
098ครับ
098
849
849
0949ครับ
0949เพิ่นมาจาก
น้าโพวิรัมครับผม
หน้าโพบุรีรัมย์ป้าโถ
มาไกลเยอะ
มาจากบุรีรัมย์ห้อยหยัง
พายงครับผม
ห้อยยงบุรีรัมย์พี่น้องหน้าโพบุรีรัมย์มาไกลอยู่
นี่แม่สาวกับแม่เผือก
โอ้นี่บ่
ครับผม
สองตัวอยู่บ่
ครับ
โอ้แม่เผือกแม่เผือกแม่เผือกเปิดเท่าไหร่ลูก
6,500ครับ
26,500 26,500สายเผือกเด้พี่น้องนี่สายเผือกตัวนี้26,500เด้พี่น้อง ใส่เบอร์เดียวกันเอาตัวนี้ก็แมน
อันนี้แม่อันนี้เปิดไป25,000ครับ
25,000ตัวนี้25,000แม่สาวหน่อย25,000พี่น้องเพิ่นมาจากหน้าโพบุรีรัมย์นะครับผมอุ้ย26 25 40มีแตะตมงามเด้พี่น้องของเพิ่นโทรมาต่อรองได้นะครับผม ยงยุทธคอกวัวซิ่งนี่บ่โอ้นั่นอ้าวเบิ่งโฆษณาให้เพิ่นเลยพี่น้องนั่นมีเบอร์โทรพร้อมอ้าวนี่เบิ่งเบอร์โทรเพิ่นอ้าว098 849ใช่ล่ะ
0949
0949ยงยุทธคอกวัวซิ่งบุรีรัมย์รับส่งพร้อมเรียบร้อยรับซื้อรับขายขนใหญ่เรียบร้อยเลยโอเคเบิ่งหน้าตาเพิ่นมันมาจากบุรีรัมย์พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ฝากบ้านสมหวัง ใช้แนวนำเด้อ
ติดตามด้วยผม
ครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้อง แม่เผือก26 500 25เนาะ40โอเคท้องแล้ว7 เดือนพี่น้องอุ้ยเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อ อ่ะยังต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายหมานแล้วบ่ <laughs> บ่ว่าซั่นว่าอ่ะไปเบิ่งทางพุ่นพี่น้องอุ้ยควายงาม หลายเด้อพี่น้องหลากหลาย อ่ะเบิ่งบรรยากาศเอ้าอยู่ไสล่ะหายเบิดแล้วบ่ โอ้ยังอยู่ทางใดล่ะ โอ้เอาห้อยแตะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ห้อยแตะมาทักทาย ซ้ายเหนือทางอยู่พี่น้อง อ่ะ เบิ่ง พอเสียงเพิ่นได้ขายแล้วบ่พอเสียงเนาะ มาเบิ่งห้อยเสียงซ้ายเหนือทางพี่น้อง อ่ะอันนี้แม่ลูกกันสายบ้านๆเฮา อ่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง <laughs> สวัสดีลูกสายบ้านๆเฮาแม่ลูก อันเปิดเท่าไหร่แม่ลูก
แม่ลูก31,000ครับ
31ลูกแม่เด้พี่น้องกำลังแย่งกินนมปาดแม่เพิ่นท้องเพิ่นก็บ่อยากให้กินปานใดแล้วพี่น้องอู้ยอีหล่า แม่ลูกลูกแม่เด้พี่น้องแม่ท้องอีกต่างหาก หวงนมอยู่เพราะว่าเพิ่นท้องแล้วพี่น้องว้าย 31เปิดในราคาซื้อ2ได้3ท่องแล้วเรียบร้อยโอ้ยใส่พอใดก่อน
พ่อเผือกครับ
พ่อเผือกพร้อมพ่อพันธุ์อยู่บ้านพ่อเผือกโอ้ยได้ลูกเผือกต่อไปอันนั้นลูกสาวสายดำ มันสิได้น้องเป็นลูกเผือกได้บ้านนี่โอ้ยอีหลาได้กินแล้วเก่งมากเลยโอ้ย
ให้ลูกอยู่นมมัน
เปิด 31โอ
ครับพ่อ้
ยพี่น้องพ่อต่อรองซื้อ2ได้3ได้ทองเพิ่นสายเผือกเด้อพี่น้องอ้าวฝากเบอร์โทรในบ้านนี่
087
087
112
112
7387ครับผม
7387ห้อย
ไฮเตอร์ครับ
ห้อยเต้ย
ครับผม
จาก
จากคอว่างครับผม
ข้อว่างยโสธรพี่น้องบุ้ยมาจากทางเดียวกัน31งามเอาขอบคุณหลายๆมาเนอผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพื่อนใดพี่น้อง งามดีมาเบิ่งทางพี่น้องย่างมา โอ้เพิ่นกำลังต่อรองกัน ของพ่อสิงห์งามงาม ควายงามพ่อสิงห์พี่น้องเพิ่นใดมามื้อนี้ มาขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำ ขออนุญาตครับท่านอ้าวพ่อสิงห์กำลังนั่งสบายใจมันแน่ละบ่
ก็บ่ทันหมันดอกเลยขายแน่ตัวสองตัว
ได้โอ้ตัวเขาอันตู้ขายแล้วบ่
อันตัวบ่ทันขาย
โอ้
เพิ่นให้ 19,000แล้วล่ะ
โอ้นั่นบ่ โอ้นั่น
แต่ว่ามันขาดอยู่9,000
โอ้ขาดกันอยู่9,000เอามาเบิ่งตัวนี้บาทนี้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
แม่น ตัวนี้เปิดไว้45ครับ
45ทองบ่
ไว้ไอ้หัวก็ทับได้เดือนครึ่งครับ
โอ้เพิ่งทับได้เดือนครึ่งสูง130เท่าไหร่ฮึ
สูง135 36นะครับ
135บวก136เพิ่นว่า เพิ่นเปิดไว้ราคาเบาๆพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองห้อยเสียงเทวดาสนามเพิ่นได้งามอยู่ตัวนี้ต้นโตดีๆพี่น้องนี่เบิ่งหน้าตาเพิ่นต้นโตเพิ่นท้ายเพิ่นควายเพิ่นพี่น้อง นี่ท้ายเพิ่นงามอยู่ท้องแล้วทับแล้วเดือนกว่าๆเพิ่นว่าพี่น้อง ทับแล้วนะครับผมนี่
เป็นหยังเสียทางลมเงินน่ะ
งาม ต้นโตดี
ตายท่านน่ะไปขอโชคขอหมานน้ำมีอุ้มเงินน่ะไป นั่นไหนอุ้มเงินน่ะ
อีอุ้มเงินเปิดเท่าไหร่ของอุ้มเงินนั่น
อีมืออุ้มเงินเปิด19,000
เดี๋ยวจะไปทายทำให้19,000พี่น้องอุ้มเงินของหอยเสงพี่น้อง นี่เขาอุ้มเงินเพิ่นว่าอุ้มเงินอุ้มทอง 19,000ได้เพิ่นเปิดไว้เบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องเขาอุ้มเงินของหอยเสงเทวดาสนามสูง130กว่านะประมาณ131 132นี่แหละพี่น้องนี่
ขาย
อุ้มเงินเพิ่นว่า 19,000ที่พี่น้องราคานี่ ต้นโตที่ดีเพิ่นผูกไว้นี่พี่น้องของหอยเสงเทวดาสนาม
ได้ขาย
ผู้ใดสนใจก็โทรมาเดี๋ยวสิขอ อนุญาตเบอร์โทรเพิ่น <laughs> อ่ะฝากเบอร์โทรหอยเสงมานั่งน้ำกัน
086ครับ
086
053
053
7817ครับ
7817 4อย่างก็คือ
ที่ยังก็ค่อยว่านะ เอาสี่กว่าละไป
สี่กว่าเพิ่นว่า
ครับ
ท้องแล้วเดือนกว่าๆกับอุ้มเงิน19,000อุ้มเงินอุ้มทองเพิ่นว่าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆมาครับผม
ครับขอบคุณครับ
ย่างต่อพี่น้องเบิ่ง แม่แยกลูก สูงเท่าไหร่เฮ้ยหอยแหก139ควายหอยแหก139แยกลูกมาควายเพิ่นสุดยอดเด้สุดยอดควายเพิ่นงามต้นโตดีดีพี่น้องบักใหญ่เลยสูงเท่าไหร่บัดนี้139บวกพี่น้องโอ้ยใหญ่อีหลีของเพิ่นเปิดเท่าไหร่ห้อยแหก85พี่น้องเพิ่นเปิดไว้85อุ้ย งามสวยของเพิ่นพี่น้อง85ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองได้ดูวงเขาสุดยอดเลยมาจากโคก คอกโอ่งซิ่งบ้านร่องน้ำขุ่นตะการพืชผลอุบลราชธานี85ข้อต่อรองอันมาตอมตะเพิ่นแม่งามอยากมาหาแม่ <laughs> อ้าวฝากเบอร์โทรหอยแหกบัดนี้062 485 4970หอยแหกร่องน้ำขุ่นตะการพืชผลเพิ่นใดมา85ราคาบ่เบาพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆมาเด้อ มาเบิ่งหอยตีหอยตีได้จังได้มามื้อนี้ แม่สาวบ่โอ้แม่สาวหน้าตาเพิ่นกองข้อชัดเจนพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนสูงเท่าไหร่ฮึ135บวกพี่น้อง135บวกต้นโตดีดีบ่ทันท้องตัว โอ้แต่ว่าท้อง โอ้เพิ่งผสมเนาะ เพิ่งผสมได้เดือนหนึงแล้วครบรอบเมื่อวานเพิ่นว่าต้นโตดีดีเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องถ่ายงามหางงามต้นโตดีพี่น้องห้อยตีเพิ่นได้มาเปิดเท่าไหร่ครับนี่45เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง45,000งามของเพิ่นเด้พี่น้อง อ่ะฝากเบอร์โทรห้อยตีนี่097 025 1246พี่น้องห้อยตีอำนาจเจริญเพิ่นได้มา แม่ผสมแล้วเพิ่นเปิดไว้4 45บ่45เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมานะครับผมงามของเพิ่นพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย คือคักพอสมควรเด้พี่น้องมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศป่านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารอชม ควายที่ตลาดนัดน้องแกก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ